เนี่ยมาจากทางนี้ ลงจากสะพานตรงนี้ ก็เดินมาตรงนี้ ร้านน้องเขาอยู่ตรงโน้น ร้านไทยเห็นไหม ที่สีเขียวๆนะ
ที่สวีเดนเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มา ร้านไทย ร้าน น้องจันน้องหญิง ของเนาะ ข้าว มีข้าวเหนียวข้าวสวย มีของเยอะแยะเลย มีทุกอย่าง ของขนมขบเคี้ยว มีอาหารสดอาหารแช่ มาม่า ทุกรสทุกไอ้นั่น มีทั้งกล่องทั้ง เป็นถ้วย โก๋แก่ มีขนมขบเคี้ยว มีทุกอย่างเลย อาหารกระป๋อง เส้น มีเส้นก๋วยเตี๋ยว พอดีวันนี้ว่างแวะมาคนไม่มี ก็เลยได้โอกาส แป้งสำเร็จ พวก มีน้ำตาล มีพวกซอส มะขามเปลือก ปลากระป๋อง ซอสทุกอย่างมี หมด มีครบ กะทิ รสดี ผงกะปิ แล้วก็ ของดีน้ำ ปลาร้า มีพริกแห้ง พริกผง ขนม มีกล่องสังฆทานด้วย สบู่ มีมีดแกะสลักด้วยนะ ถูกดี 139เอง ธูปเทียนแป้ง มีถุงมีกระทงนี่ไง ใบตองแห้งที่ทำห่อหมก มีซึ้ง มีหม้อ ทำอะไรเนี่ย ตะโกยากิ ไอ เตาย่างหม้อย่าง มีกล่องมีขนมขบเคี้ยวมุมนี้เยสสิก้าชอบ จะมายืนจ้อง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 อยู่แถวนี้ กาแฟสำเร็จรูปกาแฟลดหุ่น มีชากาแฟ ไข่มุก กรีนที อ๋อ ไอ้นี่น้ำส้ม สายชูสำหรับทำชูชิ เอาสักขวด เพราะลูกสาวชอบกินชูชิ วันนี้จะทำ นางเรียกร้องวันนี้ว่าแม่ชูชินะ ข้าวโพดทับทิมสยาม เหนียวนุ่ม ขนมป๊อกกี้ นี่เลยค่ะ มะกรอ โลละ49จะได้ ซื้ออยู่เรื่อยนี้มะเขือ หอมแดงมีฟักทอง ฟักทองเหลือ2 ลูกเองเนี่ยขายดีอย่างเลยเนาะ นี่ดูนี่ พริก อย่างสวยเลย โลละ179อันนี้ดากอนฟุต ลูก แก้วมังกร สีแดง เอาไปแล้ว2 ลูก อันนี้ แขกดำ ตะไคร้ น้อยหน่า เขาเรียก apple sugar เหรอ ไอ้สเปนเขาเรียกอะไรนะซิโมยา อันนี้ก็คืออาหารแช่มีทุกอย่างเลยปลา ลูกชิ้น ปอเปี๊ยะ อันนี้ก็ อาหารสด มี หน่อไม้เส้นสด มะกอในนี้ก็มี อันนี้อาหารใส่ตู้มีพวก ของดอง มะขามแช่อิ่ม อร่อย มีพริกผงให้ด้วย พริกแดง พริกสด วันนี้มาหามะกอก ไม่มีมะกอก ลูกเหนียง เม็ด กระถิน สตอ อันนี้ ขี้เหล็กต้มเรียบร้อยแล้ว ตะไคร้ข่า อันนี้ผักสดสด อันนี้ก็มีโปรโมชั่นลด 10% ป้ายเหลือง อาหารเพียบ มีผักสด ตรงนี้คะน้า มีคะน้า มีผักกวางตุ้ง เผือกน้อย ลำไย ผงสำเร็จ อันนี้ตู้แช่ เนื้อสไลด์ เนื้อหมู ปลาหมึกแช่ ปลาหมึกกล่อง มีทุกปลาหมึกนี่ ปู มีปลาหมึก มีลูกชิ้น มีหอยเชลล์อันนี้ปลากราย หอยเชอรี่กับมีเด้อค่ะ กุ้งหลายๆไซส์ ลูกชิ้น หอยจ้อไก่จ้อมีหมด เนาะ มีทุกอย่างที่ต้องการ แม่ค้าคนสวยใจดีพูดเพราะ
ถ่าย
ใช่พี่
เพิ่มเติมอะไรเงี้ย
วันนี้ร้านไทย โอ้ ขนมเปี๊ยะ มีพวกขนม พวกเครื่องดื่ม อันนี้คือร้านไทย ร้าน Södertälje ไทยมาร์เก็ต สดเยอะนะ มีพวกมาม่า พวกอาหารกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ขนม ทุเรียนกวน อันนี้อร่อย ข้าวโพด ทับทิมสยาม นิ่ม เคยซื้อไปกินอยู่ มันนิ่มจริงๆด้วย อันนี้ กระเพาะปลา รสดี เห็ดเผาะอันนี้ ผักกาดกระป๋อง ผักกาดที่เป็นห่อ มีหน่อไม้
Ska du betala eller?
Ja, vi väntar på betala. ผักกาดเขียวปลี เอาไปแล้วโลนึง จะไปคั่นส้ม อยู่นานๆก็เปลี่ยนใจ <laughs> ข้าวเหนียว เปลี่ยนใจวัดวินดูดอ
แม่อยากได้อันนี้
อะไรน่ะลูก
เยลลี่
เยลลี่เหรอ
อืม
หนูไม่เอาเยลลี่แบบ
เยลลี่อร่อย
หนูจะเอาแบบนี้เหรอ อันนี้ต้องใส่ตู้แช่แข็งก่อนนะ
มันได้
เอาไปคืน เอาไปคืน งั้นมาเอานี่ เอาไม่ได้
ไม่ได้เก่งจังเลยอะ
พูดได้หน่อยเดียวแต่ชอบ show off บางทีพูดไม่รู้เรื่อง
คิดตังค์ยังคิดตังค์ไหม
อ่ะคิดเลย อันนี้ผักลดเหรอ
ไม่ให้ฟรี
เอออันนี้คือเขามาแจกฟรี
ร้านเราจะแบบ
เออมีการพอแล้วก็นั่นก็ลดมา
พริกเหรอ
พริกจ้ะ
โอเคได้ได้มาคิดตังค์
พอเก่ามาหน่อยก็ลดราคาให้ เออ โอเค